เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยพื้นที่กว้างท่านผู้ชมเล็กซื้อเล็กอยู่นะครับหลังนี้ พื้นที่เกือบไร่นะครับ332 ตารางวา ตัวบ้านสภาพดีครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำ มีพื้นที่เหลือรอบบ้านครับไปปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้ทำสวนหย่อมสนามหญ้าได้สบาย โรงจอดรถก็ทำให้อย่างดี เหมือนมีบ้าน2หลังเลยครับมีระเบียงนั่งเล่นตรงกลางด้วย นะครับ ห่างเซ็นทรัล34 กิโลนะครับ ใกล้ตลาดนัดใกล้ร้านค้าเดินทางสะดวกครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าบ้านสวยบรรยากาศดีให้เลือกซื้อมาจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย มีสวนหย่อมหน้าบ้านนะครับต้นคูณชมพูสวยๆพื้นที่เกือบไร่ขายเพียง 2,300,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านหลังใหญ่ๆพร้อมอยู่ ท่านใดสนใจไปดูฐานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่ตำบลกุดน้ำใสครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ